สะเทือนทั้งไนท์คลับ DJ Snake ควงลิซ่าขึ้นคอนเสิร์ต โชว์สเต็ปแดนซ์ หลังจากที่ลิซ่า blackpink ได้สร้างกระแสความปังผ่านผลงานอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของตัวเอง ในชื่อลลิสา ที่มาพร้อมกับซิงเกิลลลิสาและมันนี่ ที่ยอดวิวถล่มทลาย พร้อมกับทำสถิติขึ้นมาใหม่อย่างมากมาย ก่อนจะมีผลงานเพลง เอส จี ร่วมกับ DJ Snake ซึ่งเป็นดีเจคนดัง และโปรดิวเซอร์ชาวฝรั่งเศส พร้อมกับโอซูน่าศิลปินลาติน และเมแกนทีสตาเลียน ศิลปินชาวอเมริกัน ทั้งลิซ่ายังสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆอีกครั้ง หลังจากโพสต์อินสตาแกรมเปิดเผยลุคใหม่กับการทำผมสีชมพูสดใส ซึ่งทำให้เหล่าชาวบลิงค์และแฟนๆทั่วโลกต่างจับตาว่าจะเกี่ยวกับการมีลุ้นคัมแบ็กปล่อยผลงานร่วมกับ member blackpink อย่างจีซู เจนนี่ และโรเซ่ในเร็วๆนี้หรือไม่ โดยโพสต์ดังกล่าวมีแฟนๆเข้าไปกดไลค์แล้วกว่า ห้าจุดสอง ล้านครั้ง ทั้งนี้ลิซ่ายังมีภาพคู่กับ DJ Snake อีกด้วย ทำให้แฟนๆคาดว่าสาวลิซ่าน่าจะบินไปยังลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาแล้ว และต้องคอยลุ้นว่าอาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับแผนการทำงานร่วมกันในอนาคตอีกหรือไม่ และล่าสุดก็ได้สร้างความฮือฮาตาแตกให้กับ Blink ทั่วโลก เมื่อดีเจคนดัง และโปรดิวเซอร์ชาวฝรั่งเศสอย่าง DJ Snake ได้พาน้องลิซ่าไปปรากฏกายกลางเวทีที่ซูกไนท์คลับที่ลาสเวกัส กลายเป็นปรากฏการณ์สุดตะลึงของแฟนๆทั่วโลก เพราะไม่เคยเห็นโหมดนี้ของน้องลิซ่ามาก่อน มันเกินคาดมากๆ และดูน้องลิซ่าจะแฮปปี้และ enjoy สุดๆ และก็เชื่อเลยนะครับว่าเหล่าชาว Blink และแฟนคลับของน้องลิซ่าทั่วโลก คงจะรู้สึกไม่ต่างกัน คงจะรู้สึกแฮปปี้และ enjoy ไปกับน้องอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของข่าวในคลิปนี้ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ